สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ กับบทเรียนออนไลน์วิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่หก สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือการงานอาชีพหน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ เราจะเรียนรู้กันต่อในเรื่องของการประกอบอาหารและเครื่องดื่ม และการจัดตกแต่งนะคะ อาหารและเครื่องดื่มให้สวยงาม เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันในคลิปวิดีโอเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของการประกอบอาหารและเครื่องดื่มค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ การประกอบอาหารและเครื่องดื่มนะคะ เพื่อรับประทาน นอกจากจะต้องเลือกซื้อวัตถุดิบนะคะที่สดใหม่และประกอบอาหารอย่างมีอนามัยแล้ว ต้องรู้จักนะคะสังเกตการเปลี่ยนแปลงของอาหารจากดิบจนกระทั่งสุกค่ะ ชิมรสชาตินะคะว่าพอดีหรือไม่ ถ้าไม่พอดีนะคะ จะปรับเปลี่ยนอย่างไร เพื่อให้ได้อาหารที่มีประโยชน์ รสชาติอร่อยนะคะ และปลอดภัยสำหรับการบริโภคค่ะ เราไปดูตัวอย่างการปรุงอาหารและเครื่องดื่มกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ การหุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าค่ะ
วันนี้จะใส่แค่ สามแก้วก็พอนะครับข้าวสุกข้าวข้าวสาร เป็นข้าวหอมมะลิ นะครับ อีกนิดหน่อยอีกครึ่งหนึ่งแล้วกัน ประมาณนี้เนาะเราต้อง ล้างก่อนนะครับล้างข้าวทุกครั้งเวลาหุงเพราะว่า มันจะมีฝุ่น นะ เวลาเขาสีมาเนี่ยฝุ่นมันก็จะอยู่ในข้าวเนี่ยนะครับ น้ำซาวข้าวนี่ที่จริงมีประโยชน์มากเลยนะครับเอาไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้หรือว่า ทำปุ๋ย ได้หมดเลย แต่วันนี้ไม่มีเวลา ภรรยารอกินข้าวอยู่ <laughs> ล้างหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำไป ใส่น้ำไปในข้าวนี่นะ นี่เป็นน้ำกรองนะฮะ เราจะทำข้าวให้มันเสมอกันก่อน ราบเรียบ ที่จริงหม้อหุงข้าวทุกทุกใบมันก็จะมีขีดบอกไว้นะ แล้วข้าวข้าวมันก็อยู่ได้ที่ ว่าข้าวเก่าหรือข้าวใหม่ ถ้าเป็นข้าวใหม่เนี่ยหมายถึงว่าฤดูการทำนาเนี่ยเพิ่งสีมาใหม่ๆเนี่ยข้าวมันก็จะแฉะง่ายนะครับอันนี้ต้องดูด้วย อ่ะมาดูกันว่าหนึ่งข้อคืออะไรผมสันนิษฐานว่าสมัยก่อนผู้หญิงคงเป็นคนทำกับข้าวอะหลักๆเลยคงใช้มือผู้หญิงอะแต่ว่ามือเราก็คงได้อยู่ จิ้มไปอย่างเงี้ยครับ ถ้าน้ำมันถึงข้อเนี่ยเนี่ยข้อที่หนึ่งเนี่ยพอเลยนะ พอเลย หรือว่าเขาอาจจะใช้มือวางไปถ้าท่วมหลังมือ นี่นะฮะ ก็คือพอแล้ว คือใส่น้ำเข้าไปท่วมหลังมือ อ่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์นะครับว่า ถ้าข้าวที่ดีที่หุงดีแล้วนะครับไม่แฉะเกินไปไม่แข็งเกินไปสุกกำลังดีโอเคเมื่อกี้หม้อข้าวเด้งแล้วนะครับ จะมาให้ดูว่า กฎข้อเดียวของการหุงข้าวของเราคืออะไร นี่ ครับ ไม่แฉะไม่แข็งไป ประมาณนี้กำลังโอเคเนาะ
ตัวอย่างที่สองนะคะ เราไปดูการทำไข่ตุ๋นกันค่ะ
นะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีไข่สามฟองนะครับ อันนี้เป็นไข่เบอร์สามนะครับ สามฟอง แล้วก็มีแครอท ใบของ ต้นหอมนะครับ ใช้เฉพาะใบสีเขียวนะ ไม่ใช้ส่วนหัวขาวๆนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะ โอเค ไข่ตุ๋นของเราวันนี้นะครับ ก็เป็นไข่ตุ๋นแบบง่ายๆเลย ผักเนี่ยเราก็จะหั่น ซอยเล็กๆนะครับ แล้วก็แครอทนะครับ ก็หั่นเป็น ลูกเต๋าเล็กๆเลย แครอทก็สักประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพราะวันนี้เราทำไม่เยอะมาก โอเคก็เตรียมผักเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็มาทำตัวไข่นะครับ เราก็จะตอกไข่ใส่ในถ้วยแบบถ้วยตวงนะครับ ที่เพื่อที่จะตวงว่าไข่ของเราได้ปริมาณเท่าไหร่ เพื่อที่จะได้ใส่น้ำได้ ถูกนะครับ ไข่สามฟอง ไข่สามฟองเนี่ยเราก็ดู ปริมาณของไข่นะครับ ว่าได้กี่ มิลลิลิตร นะ แล้วเราก็จะใส่น้ำให้มากกว่าตัวไข่เนี่ยสองเท่านะครับ อย่างอันนี้ไข่ของเรา ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร นะครับ นี่เลยหนึ่งร้อยห้าสิบมานิดนึง เราก็ใส่ไข่นะครับ ลงไปในถ้วยที่จะ คนผสม แล้วก็น้ำนะครับ เราต้องเติมน้ำสองเท่าของไข่นะ เพราะฉะนั้น อันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร ใส่ลงไป แล้วก็อีกถ้วยหนึ่งก็คือน้ำสองเท่านะครับ ครั้งหนึ่งก็หนึ่งร้อยหกสิบเหมือนกัน ก็เทลงไปเลย ก็ปรุงตามชอบได้เลยนะครับ อันนี้เราจะใส่ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวสักหนึ่งช้อนครึ่งนะครับ แล้วก็น้ำมันหอยหนึ่งช้อน แล้วก็ผสมไข่ที่เรา ตวงไว้ทั้งหมดนะครับ กับน้ำแล้วก็เครื่องปรุงเนี่ย เราก็คนผสมกันให้เข้ากันเลย เราก็จะทำการตวงใส่ถ้วย วันนี้ที่ถ้วยที่เราเตรียมมาก็จะเป็นถ้วยที่สำหรับทำขนมถ้วยเนี่ย แนะนำว่าให้ใช้เป็นถ้วยอะไรก็ได้ที่ปริมาณเท่าๆกัน เพราะว่าปริมาณไข่นะครับ ถ้าไม่เท่ากันเนี่ยอาจจะสุกได้ไม่พร้อมกันเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเทไข่ลงไปเลยนะครับ โดยใช้ที่กรองนะ กรองละเอียดนะครับ ก็เทไข่ลงไป ทำแบบนี้ก็จะ ตัวฟองแล้วก็เยื่อไข่เนี่ยจะไม่ลงไป ในถ้วยไข่ที่เราจะเอาไปตุ๋นนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเอาไข่นะครับ เทใส่ในถ้วยเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมา โรยผักนะครับ ที่เราต้องการจะใส่ลงไป อ่า เราก็จะใส่เป็น แครอทกับต้นหอมนะครับ ไม่ต้องเยอะมากประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น แครอทอย่างเดียวแล้วกันนะ แครอทอย่างเดียว ใส่ลงไป ส่วนอีกอันนึงอันอันนี้นะครับ เราจะไม่ใส่ผักลงไปเลย อันนี้ไม่ใส่ผัก อันนี้ก็ใส่ต้นหอมอย่างเดียว อันนี้ต้นหอมแครอทนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแครอทอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปทำการนึ่งกันเลยนะครับ น้ำเดือดเรียบร้อยเลย เราก็ปรับเป็นไฟอ่อนนะครับ อ่อนมากๆนะครับ จะทำให้ไข่เนี่ยไม่มีฟองอากาศ แล้วก็เนื้อไข่เนี่ยจะเด้งนุ่มอยู่นะครับ ถ้าไฟแรงเกินไปเนี่ยเนื้อไข่จะแข็งแล้วก็มีฟองอากาศเยอะด้วยนะครับ อ่ะ เปิดฝาได้เลย แล้วก็ปรับเป็นไฟเบาๆนะครับ ไฟอ่อน แล้วก็ตั้งไข่ลงไปเลยนะครับ ที่เราเตรียมไว้ โอเค ประมาณนี้เลย แล้วก็ปิดฝานะครับ ตุ๋นไปประมาณสิบนาทีนะครับ เวลาในการตุ๋นเนี่ยก็แล้วแต่ปริมาณของไข่ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าไข่เนี่ยใส่ถ้วยลึกก็ใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับ ถ้าใส่ถ้วยแบบไม่ลึกมากก็ใช้เวลาน้อยนะครับ อันนี้ก็ต้องกะเอาเนาะ อันนี้เราก็ประมาณสิบนาทีนะครับสำหรับถ้วยนี้ ตอนนี้นะครับไข่ก็เริ่มจะสุกแล้ว เวลาผ่านไปประมาณ เจ็ดนาทีแปดนาทีนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะว่าเราใช้ไฟอ่อนประมาณไหนนะครับ ทุกๆคนจะได้แบบไปทำตามกันได้ง่ายๆเนาะ ไฟที่ใช้ก็อ่อนประมาณนี้เลยนะครับ ไฟอ่อนแบบนี้น้ำก็ยังเดือดอยู่นะครับ แต่ว่าเดือดอ่อนๆนะ ไม่ได้เดือดจนแรงเกินไปนะครับ เดี๋ยวรอเวลาอีกสามนาทีนะครับ จะได้ครบสิบนาทีพอดีนะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ครบสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูเลย วิธีการเช็คนะครับ เราก็เลือกมาสักหนึ่งถ้วยนะ เราก็จะใช้ส้อมนะครับ จิ้มลงไปนะครับ อ่า พอเราใช้ส้อมจิ้มลงไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า ไม่มีน้ำขุ่นๆออกมาแล้วนะครับ น้ำจะเป็นน้ำใสๆนะครับ ที่ออกมาจะไม่มีน้ำขุ่นๆแล้ว ก็แสดงว่าไข่ตุ๋นนี้สุกแล้วนะครับ ก็ปิดไฟได้เลย ไม่ต้องนึ่งต่อแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะยกลงนะครับ ตอนนี้เราก็พักไข่ตุ๋นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเย็นได้ที่แล้วนะครับ อ่า เด้งๆ อ่า เดี๋ยวตักดูนะ นี่ เนื้อเนียนมากเลย เดี๋ยวลองชิมดูนะ
ต่อไปนะคะ เราไปดูตัวอย่างการทำเครื่องดื่มกันค่ะ หนึ่งนะคะ การทำน้ำสับปะรดค่ะ
สำหรับส่วนผสมนะคะ พี่อิ๋วใช้สับปะรดหนึ่งแก้วนะคะ หรือประมาณสองร้อยกรัมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใช้น้ำแข็งนะคะ พูนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ น้ำเปล่า สี่สิบห้า มิลลิลิตร น้ำเชื่อม สี่สิบ มิลลิลิตร และเกลือปลายช้อนชานะคะ เรามาเริ่มปั่นกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ พี่อิ๋วก็จะใส่น้ำแข็งลงไปก่อนนะคะ พูนพูนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยสับปะรดที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็เทลงโถปั่นไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ และน้ำเชื่อมนะคะ สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ ความหวานที่เราจะใช้สามารถปรับได้ตามความหวานของผลไม้แต่ละชนิดเลยนะคะเพื่อนๆ และปรับได้ตามความชอบของแต่ละคนได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พี่อิ๋วก็จะใส่เกลือนะคะ เพื่อให้เขามีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ และพี่อิ๋วก็จะเพิ่มความเนียนนะคะของเนื้อน้ำปั่นของเรานะคะ ด้วยผงปั่นสมูทตี้นะคะของลองบีดนะคะ สำหรับผงปั่นสมูทตี้นะคะ พี่อิ๋วจะใส่ไปที่หนึ่งช้อนชาพูนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเขาค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นผงขาวๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ สำหรับเครื่องดื่มที่ไม่มีนมเป็นส่วนผสมนะคะ เราจะใช้ผงปั่นสมูทตี้ค่ะแต่ถ้าเครื่องดื่มที่มีนมเป็นส่วนผสม เราจะใช้เป็นผงปั่นเปเป้นะคะ ซึ่งคุณสมบัติของเขาก็คือจะทำให้เครื่องดื่มของเรานะคะ ที่เรานำมาปั่นเนี่ยนะคะ มีเนื้อเนียนละเอียดนะคะ แล้วก็ละลายช้านั่นเองค่ะ ใส่ส่วนผสมครบหมดแล้วค่ะ เราก็มาปั่นกันเลยค่ะ พี่อิ๋วก็กดปุ่มกระแทกน้ำแข็งนะคะ บดน้ำแข็งประมาณ สองสาม รอบ หลังจากนั้นก็กดปั่นเลยค่ะ ปั่นจนเนื้อน้ำแข็งและเนื้อสับปะรดเนียนละเอียด รวมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ก็ถือเป็นอันใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสับปะรดปั่นของเรานะคะ เนื้อเนียนละเอียดมากๆค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันเลยค่ะ เนื้อน้ำปั่นนะคะ ละมุนเนียนละเอียดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สับปะรดปั่นนะคะ เมนูนี้ไม่ไม่ใส่นมนะคะ ปั่นเนื้อสับปะรดเพียวๆแบบนี้เลย เหมาะกับสายสุขภาพหรือเหมาะสำหรับคนที่ชอบทานผลไม้ปั่นนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เนื้อเนียนละเอียดละมุนแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอน
สองนะคะ การทำน้ำแตงโมค่ะ
เมนูน้ำแตงโมปั่นนะครับ อย่างแรกก็คือแตงโมครับ สีแดงๆแบบนี้นะครับ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กนิดนึง แล้วก็เอาเม็ดออกด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยนะฮะ น้ำแข็งครับ ขอให้เลือกเป็นน้ำแข็งที่เม็ดเล็กนิดนึงนะครับ จะได้ปั่นง่ายนั่นเอง แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำเชื่อมเล็กน้อยนะครับ ส่วนผสมมีเพียงเท่านี้เองครับ ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ เรามาเริ่มทำเมนูน้ำแตงโมปั่นดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะเอาแตงโมเนี่ยใส่ลงไปในโถปั่นก่อนนะครับ ซึ่งเราก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอาตัวเม็ดสีดำๆออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย เยอะนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของลูกเลยนะครับ ค่อนข้างจะใช้ตัวน้ำใช้ตัวแตงโมเนี่ยเยอะนิดนึง เพราะว่าตัวแตงโมเนี่ยเขาจะมีน้ำอยู่นะครับ ต่อไปเราก็ใส่ตัวน้ำแข็งครับ ประมาณหนึ่งถ้วย ก่อนที่จะเอามาปั่นกันก็ให้แนะนำเอาตัวแตงโมเนี่ยไปแช่เย็นให้มันเย็นจัดๆก่อนนะครับ เวลาเรามาทานจะได้ชื่นใจนั่นเองนะฮะ ต่อไปก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปเล็กน้อยครับ นี่เครื่องปั่นจะได้ทำงานง่ายนิดนึงนะฮะ ถ้าเราไม่ใส่น้ำลงไปเลยเนี่ยเครื่องปั่นจะทำงานหนัก เพราะว่าตัวผลไม้กับน้ำแข็งเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบเป็นชิ้นใหญ่นะฮะ เราก็ต้องใส่น้ำลงไปหน่อยนะฮะ โอเค จากนั้นก็ใช้สปีดต่ำก่อนนะครับถ้าสมมติว่าเจอกรณีที่แบบว่าเครื่องมันไม่ทำงานแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะใช้ช้อนช่วยนะครับ เอาช้อนคนนิดนึง อึ๊บ อ่ะ มันจะมีกรณีแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ ปิดฝา ก็ปั่นใหม่พอส่วนผสมนะครับ น้ำแข็งเริ่มกลายเป็นก้อนเล็กๆ จากนั้นเราก็จะใช้สปีดสูงสุดเพื่อทำเพื่อทำให้ตัวทุกอย่างเนี่ยเข้ากันง่ายแล้วก็เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ พยายามจะปั่นให้ทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันนะครับ ในที่สุดนะครับ น้ำแตงโมปั่นก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ มีทั้งแก้วทรงสูงและก็แก้วสั้นๆแบบนี้ เพื่อนๆสามารถเอาแตงโมสดๆนะครับ แช่เย็นๆ เสียบไว้ด้านบนแบบนี้ครับ เวลารับประทานก็จะได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับ
นอกจากการปรุงอาหารแล้ว การจัดตกแต่งอาหารและเครื่องดื่มก็จำเป็นมากเลยค่ะ การจัดตกแต่งอาหารและเครื่องดื่มนะคะ เป็นงานศิลปะที่ทำให้อาหารและเครื่องดื่มมีความสวยงามและน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธีดังนี้ หนึ่ง นะคะ ผักและผลไม้แกะสลักใช้ตกแต่งอาหารค่ะ ตามตัวอย่างตามรูปเลยนะคะ สอง ข้าวสวยนะคะ นำมาอัดลงในถ้วยหรือพิมพ์รูปต่างๆนะคะ วางคว่ำลงในจานแล้วเคาะข้าวออก จะได้ก้อนข้าวที่สวยงามค่ะ สาม นะคะ แก้วเครื่องดื่ม ตกแต่งด้วยผลไม้ดอกไม้นะคะ ชนิดเดียวกับเครื่องดื่ม โดยหั่นเป็นชิ้นๆ เสียบที่ปากแก้วค่ะ สี่ นะคะ อ่างเครื่องดื่มผลไม้ผสมนะคะ ตกแต่งด้วยผลไม้หั่นเป็นสี่เหลี่ยม ลูกเต๋าเล็กๆ ใส่ลงในอ่างเครื่องดื่มค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ ก็จะได้เรียนรู้กันในเรื่องของการประกอบอาหาร ซึ่งสามารถเอาไปลองทำให้คุณแม่รับประทานได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ วันนี้ไม่มีใบงานส่งให้ลงชื่อเข้าเรียนในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ